Messenger ช้าอืดค้าง วิธีการนี้ช่วยได้ทำง่ายๆ ให้เรากดค้างไว้ที่แอป Messenger แตะที่ข้อมูลแอป ต่อไปให้เราแตะการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล แตะล้างแคชได้เลยครับ ถ้าโทรศัพท์ของใครไม่มีเมนูทางลัด ให้เราแตะที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ ต่อไป แตะที่แอป แตะที่การจัดการแอป ก็จะขึ้นรายการแอปขึ้นมาทั้งหมดนะครับ แตะที่แอป Messenger แล้วแตะที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล แตะล้างแคชได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แคชหรือไฟล์ขยะจะถูกสะสมตลอดเวลานะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ